คือทุกคนไม่มีถุงมา <laughs> อาจจะต้องซื้อถุงนิดนึง เดี๋ยวลองถามกันดูว่าถุงราคาเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆของมันไม่ได้เยอะจะใส่ในกระเป๋า แต่อยากรู้ว่าเท่าไหร่ Hi. No, thank you.
Yeah, I mean, if someone comes in to pay this evening and they haven't got this with them,
That's what he just said, take a picture.
I'm here, I'm here all evening anyway, so if they just let me know, and then just once you know it's been paid for, I can
Yeah. Yeah.
Three fifty five pounds.
Well, that's what he said. He's got to go back to the yard now, my brother, but I've got to take my boy football and I'm off now.
Yeah.
And he said I can do it tonight. So I said, whatever.
Thank you so much.
I'm here all night anyway, so I can sort it out, all right?
Thank you. Thanks.
Thank you.
And you.
Thank you so much. ได้แล้วนะคะทุกคนเงินทอนมาหนึ่ง หนึ่งปอนด์กับเนี่ยนี่อันนี้คือเงินปอนด์นะส่วนอันนี้คือหนึ่งปอนด์กับเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนหนึ่งปอนด์กับเท่าไหร่อ่ะหาอันนี้ไม่เจอหาราคาไม่เจอแต่ถ้าทอนมาอย่างเงี้ยก็คงตามนี้แหละนะทุกคนอ่ะสำเร็จจากการซื้อของไปหนึ่งอย่างสำเร็จแล้วค่ะทุกคนต่อไปก็เดินทางกลับบ้านก็จะเป็นเส้นทางเดิมในการเดินทางกลับแต่คือของแบบมัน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 ไม่ได้เยอะไงก็เลยแบบไม่เอาไม่เอาถุงอ่าต่อไปเราก็เดินเดินทางกลับบ้านนะเออไม่แน่ใจว่าโรงเรียนอยู่แถวไหนเดี๋ยวลองถามเขาดูว่าเดี๋ยวถามนักเรียนว่าโรงเรียนอยู่แถวไหนถ้าถ้าเจอนักเรียนนะเราก็ต้องกล้าที่จะพูดอะเนาะมาอยู่ถิ่นเขาแล้วอะถ้าเรามัวแต่อายมันก็มันก็ไม่ได้เราก็พูดไม่ได้ แต่คือแก๊งเยอะอะไม่กล้าถาม เดี๋ยวรอให้แบบคนน้อยๆก่อน รอให้คนน้อยๆ ให้แบบมีนักเรียนคนสองคน เพราะว่าตอนนี้คือ คนเยอะ เดี๋ยวเจอรุม เดี๋ยวเจอเขารุมแล้วล่ะ เราไม่กล้าคุย
No, you didn't. She she didn't know.
Excuse me, uh, around here have college, right?
Sorry?
Around here have college, right?
Sorry?
For study college.
College?
Yeah.
No, the nearest college is about ten minutes. It's called Palmer's College.
Yeah. So what what about them?
No, that's secondary school.
School.
Yeah.
Ah, secondary school.
Yeah. What you're looking for college?
Oh, okay. No, no, I just want to know uh, where they from, where they study.
Oh, secondary school. That's secondary school or uh, the primary school is there.
Ah, where is it? Where where is that school?
That's um Gateway. It's down the hill. Yeah, if you go straight, straight, straight down the hill, that's Gateway Secondary.
Ah, what what the name school?
It's Gateway.
It's Gateway Secondary School and it's Gateway Primary as well.
Yeah, it is.
What?
Yeah, but it's called Gateway.
Ah,
It's called Gateway Secondary School.
Gateway.
Yeah.
อ๋อโอเค Thank you so much.
You're welcome.
Yeah.
<laughs>
เออเขาบอกว่าอะไรอะฟังทันไหมทุกคนไม่เข้าใจหรอกเอาจริงๆ <laughs> เขาพูดเร็วแล้วก็ thank you ไว้ก่อนอะนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกก็ก็ก็ฝึกฝึกการพูดคุยอะคือถ้า เดี๋ยวต้องไปกลับไปดูใหม่ว่าเมื่อกี้เขาตอบว่าอะไรแต่ว่าเป็นการฝึกฝึกที่ในที่เขาเรียกอะไรต้องกล้าที่จะแสดงออกต้องกล้าที่จะถามคือถ้าเราอายอะเนาะมันก็จะอายอยู่อย่างนี้แหละแต่ถ้าเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะถามมันจะทำให้เรากล้ามากขึ้นกล้ากล้าที่จะคุยมากขึ้นคือด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบ ไม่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 มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคือจะจะเป็นคนแบบจะทำอะไรก็จะจะไม่มั่นใจในตัวเองเลยมันทำให้โอกาสหลายๆอย่างในในเรื่องการทำงานนี่ก็พลาดพลาดในตำแหน่งที่สูงๆหลายครั้งแล้วแล้วแบบถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะที่ที่พลาดโอกาสนั้นไปแต่มันก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะทุกคนก็ได้แต่เสียใจอุ๊ยต้นนี้สวยทุกคนเออเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้แต่สวยมากอืมค่ะนี่ก็ทางเดิมนะคะทุกคนเดินกลับไปทางเดิมก็แยกตรงนั้นก็น่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะสุสานสุสานอืมแต่ดีที่ว่าโลตัสมันอยู่ฝั่งนี้ไงเราเราก็ไม่ก็ไม่ต้องข้ามถนนแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ยากในการข้ามถนนนะเห็นไหมเนี่ยพอพอมันมีทางม้าลายอย่างเงี้ยคือพอเราจะข้ามรถเขาจอดให้เราเลยนะเอาจริงๆลองไหมอะลองไหม ลองไหม อ๋อ thank you so much <laughs> thank you เห็นไหมทุกคน thank you so much เห็นไหมทุกคน คือเขาเห็นว่าเราข้ามอ่ะ เขาจอดให้เรา ขนลุกเลย เขามีมารยาทมาก ทุกคน เห็นไหม เอาลองอีกครั้งไหมอ่ะ ลองเดินกลับไปแล้วเราจะเราจะข้ามไปที่เดิม ดูซิว่ารถจะจอดให้เราเหมือนเดิมไหม คือมารยาทดีมากอ่ะ ทุกคน มารถมาละ เราจะข้ามแล้วนะทุกคน เราจะข้ามแล้วนะทุกคน Thank you so much Thank you เห็นไหมทุกคน คือเขาจอดให้เรา จริงอ่ะ อยากให้บ้านบ้านเราเป็นแบบนี้ไหม มันจะลดการเกิดอุบัติเหตุมากเลยนะ แต่ด้วยความที่เราก็ความเคยชินเนาะบ้านเราเนาะ รถมาเราก็รีบวิ่ง <laughs> จริงๆเราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งเลย เพราะว่าเขาจอดให้เราเลยต่อให้เขามาเร็วแค่ไหนอะคือเขาพร้อมจะจอดให้เราอะที่สุดอะภูมิใจ น้ำตาจะร่วงเลย เห็นไหมทุกคน ถ้าบ้านเราเป็นแบบนี้นะ อุบัติเหตุลดน้อยลงลดลดน้อยลงมาก ใช่ไหมทุกคน อืม คือ คือถ้าเราข้ามถนนที่มันไม่ใช่ทางม้าลายอะ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แต่เมื่อเขาเห็นว่าเป็นทางม้าลายปุ๊บ เขาหยุดให้ทันที เมื่อกี้ลองลองแล้วรอบหนึ่งก็คือ อยากรู้ว่าเขาจะหลุดหยุดให้เราไหมใช่ไหม เออ พอเราหยุด คือเขาคือเขาเห็นแล้วว่าจะมีคนข้าม แต่เขาก็มาด้วยความเร็วนะ แต่พอเขาเห็นว่าเราจะข้ามจริง ๆ อ่ะ คือเขาหยุดให้เราเลยอ่ะหุย Amazing Amazing มาก เป็นประเทศที่แบบเคารพกฎจราจรมากเลย เพราะอะไร คือวันนั้นถามแฟนว่าทำไมทำไมคนที่นี่เขาถึงกลัว กลัว กลัวกฎหมาย แฟนบอกว่า คือสมมุติว่าเราขับรถด้วยความเร็วใช่ไหมอ่า ในในตรงที่เขามีกล้องวงจรปิดอ่ะ ก็เขาเรียกกล้องจับความเร็วใช่ไหมเอออันนั้นมันก็จะมีจดหมายมาถึงบ้านเลยทุกคน แล้วก็มันจะเป็นหักคะแนนแต่ละ point แต่ละ point แล้ว สมมุติว่ามันครบ point ที่เขากำหนดก็คือเขาจะยึดใบขับขี่ แล้วไม่แน่ใจว่าคือไม่ไม่ได้ถามแฟนต่อว่าเออเขาใช้ เขาต้องรออีกกี่ปีถึงจะสามารถทำใบขับขี่ใหม่ได้หรือหรือเขาอาจจะ ถูกยึดใบขับขี่ไปเลยหรือเปล่าอันนี้คือไม่ได้ถาม แต่เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้นะคะทุกคนแต่จากที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วว่า พอเราจะข้ามถนนอ่ะคือเขาจอดให้เราเลยอ่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมาก คือลองเสี่ยงนะเมื่อกี้เสี่ยงที่จะจะข้ามดู แล้วเราก็ได้เห็นกันทุกคนใช่ไหมว่า เขาจอดให้เราเลยอ่ะแต่เมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายรูป อ่ะเดี๋ยวลองถ่ายรูปตรงนี้นะ มีรถมาไหม คืออยากอยากลองให้เห็นอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก เออคือเขาดีจริง ระบบจราจรเขาดีจริงๆอ่าเป็นไงล่ะทุกคนอึ้งไปเลยใช่ไหม อึ้งจริงอะ อ่ะสมมุตินะไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้เขาจะข้ามถนนไหมแต่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะอ่ะ เดี๋ยวจะรอดูว่าเขาจะหยุดให้ไหม อ๋ออันนี้คือไม่พอดีว่า เขาไม่ได้ข้ามตรงทางม้าลาย ก็เหมือนเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติกฎเนาะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเราข้ามทางม้าลายนี่คือแบบ คือเป๊ะจริงๆอ่ะทุกคนเป๊ะมาก อือฮึ อ่ะตอนนี้ก็คือ เดินทางกลับ ใช้ระยะเวลาในการเดินก็คงประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะพอดีแบตจะหมดแล้วอันนั้นก็คือสุสานที่เราเดินผ่านเมื่อกี้เนี่ยเขาก็พาหมามาวิ่งเล่น คือจริงๆสนามตรงเนี้ยที่เราวันก่อนที่เราเดินไปนั่งตรงนู้น จริงๆมาเส้นนี้ก็ได้มันจะจะถึงบ้าน แม่ย่าเออต้องเรียกเขาแม่ย่าเนาะ อีกไม่นานก็จะได้เป็นแม่ย่าเต็มตัวแล้วลูกสะใภ้เขาเต็มตัวแล้ว ก็ ก็ถือว่าโชคดีอ่ะทุกคน ถึงแม้ จะไม่ได้แฟนรวย เหมือนคนอื่นเขา แต่โชคดีตรงที่ว่าเจอครอบครัวแฟนที่ดี คือยอมรับเลยว่า ครอบครัวเขาแบบ ใจดีกับเรามาก เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกอะอย่างเออก็ไม่เคยบอกเนาะอย่างที่เจออะบางคนอะเขา เขาก็เจอคนรวย อืมหลายๆคนเขาก็เจอคนรวย แต่เราก็ไม่รู้ว่า ลึกๆแล้วอะ เขาจะมีความสุขได้เหมือนเราไหมเพราะว่า เราถามว่า มาอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้อดอยากอะนะ อยากกินอะไรเขาก็ให้ ซื้อให้เรากิน อืม แต่ก็ด้วยความที่แบบอยากจะประหยัดเงินช่วยแฟน เพราะว่าคือการที่จะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันเนาะ อืม ถ้าเราไม่ประหยัด อนาคตมันก็ มันก็ไม่ได้มีเก็บ เหมือนอย่างที่เราตั้งใจเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเออ ประหยัดนิดนึง อะไรที่สามารถประหยัดได้เราก็ประหยัด แต่ก็ ก็กินอ่ะ ก็กินแบบปกติอ่ะ อยากกินอะไรก็คือกินได้ อืม งั้นแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แบตหมดแล้ว เหลือนิดเดียว เดี๋ยวจะไปเอาคลิปลง YouTube ลง Facebook ก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพราะว่าคืออย่างบางทีเราทำคลิปแล้วแบบ จุดประสงค์เราเราก็อยากจะ จะให้ทุกคนได้เห็นชีวิต การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน การใช้ชีวิตเอ่อในบ้านเมืองที่เราไม่เคยรู้จัก เราไม่ได้รู้จักใครเลย คือเราก็ต้องเอาตัวเราให้รอดอะเนาะ เพราะว่าเราจะพึ่งพาแต่แฟนให้แฟนทำให้ทุกอย่าง มันไม่ได้ไง อืม ณ ตอนนี้ก็คือ ก็รอ รอแฟนอย่างเดียว อนาคตก็หวังว่าเราจะได้แบบ มีงานทำ มีเงิน มีบ้าน มีรถเหมือนคนอื่นเขา แล้วการที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษก็คืออย่างที่บอกอะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้ๆก็คือเป็นเมืองผู้ดีเนาะ เออ เราก็ถือว่าเราโชคดีที่เราได้ มาอยู่ประเทศนี้ มาอยู่บ้านเมืองนี้ ตายไปก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วอะทุกคน เอาจริง อยาก อยาก อยากให้พ่อแม่ อยากให้น้องๆ อยากให้ลูกๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มา มาใช้ชีวิตที่นี่อ่ะ เออ เพราะว่า ถึงแม้ว่าค่าครองชีพมันจะแพงนะ แต่คือสวัสดิการเขาดี แล้วแบบรักษาฟรี โรงพยาบาลนี่คือรักษาฟรี เออเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนๆงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคน บ๊ายบาย